กับสี่ ply ต่างกันตรงไหนเหรอคะ ก็ต่างกันตรงที่สี่ ply ก็จะมีไหมเส้นเล็กๆ อยู่ข้างในสี่เส้นนะคะ ส่วนห้า ply ก็จะมีเส้นเล็กๆ อยู่ห้าเส้น แต่เนื้อไหมอะไรเนี่ยก็คือเหมือนกันหมดเลยทุกคนแล้วความใหญ่ของเขาอ่ะก็จะใหญ่กว่ากันนิดนึงแทบจะสังเกตไม่เห็นเลยอ่ะทุกคนมันจะรู้สึกแค่ตอนที่เราถักอ่ะเราจะรู้สึกว่ามันเต็มเข็มขึ้นแค่นั้นเลย เวลาใช้ pattern ก็คือ pattern สี่ ply อ่ะมันก็เลยจะใช้ได้กับ pattern ห้า ply เลยมันสำหรับคนอายุมากๆแบบป้านี่แหละ
เหมาะสำ
<laughs> ถ้าเป็นน้องๆที่อายุรุ่นนักถักรุ่นใหม่อ่ะเนาะเขาก็จะชอบถักอะไรที่มันเล็กๆเล็กๆเล็กๆก็เหมือนสมัยก่อนเราถักกันแหละ ตอนสมัยเราอายุน้อยๆเนาะเราก็ถักได้เส้นเล็กๆเนาะถักริมผ้าเช็ดหน้าผุนเด้ <laughs> ถักลูกไม้คอเสื้อผุนเด้ <laughs> พอมาตอนนี้แบบเฒ่าแล้วเนาะเฒ่าแล้ว <laughs> ก็เริ่มใช้ไหมที่มันใหญ่ขึ้นเส้นใหญ่ขึ้น เส้นเล็กเกินไปจ้องนานๆก็จะปวดตาแล้วตอนนี้หมวกทุกแบบเนี่ยป้าทำคลิปให้ดูแล้วนะคะ อยู่ในช่องเข้ามาดูได้นะคะ ป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้า <laughs> สโลแกนเมื่อหกปีที่แล้ว <laughs> ส่วนคอตตอนนมห้า ply ห้าสิบ กรัม เส้นนุ่มเส้นลื่น ถักง่ายเต็มเข็มดีใช้เข็มโครเชต์เบอร์สี่ทับศูนย์หรือเบอร์ห้าทับศูนย์ได้จ้า สนใจสั่งที่ตะกร้าเหลืองซ้ายมือเลยจ้า ส่วนแพลตฟอร์มอื่นป้าจะทิ้งลิงก์ไว้ให้กดที่ลิงก์เข้ามาได้เลยจ้า